พ่อผมชอบเล่นฟุตบอลครับเวลาไปเล่นมีแต่ความเร็วแต่ไม่มี basic มีครั้งหนึ่งไม่รู้คิดอะไรอยู่คือเบื่อจัดๆเตะบอลอัดพ่อเลยแทบไม่มีสักวันหนึ่งที่แบบไม่ได้เล่นฟุตบอลคือเล่นเกือบทุกวัน
ถ้าลูกอยู่ที่นี่ทำงานเหมือนเด็กคนอื่น ลูกจะไม่รู้จักคุณค่าของชีวิต ลูกจะไม่รู้จักความสำเร็จ ถ้าลูกไม่รู้จักความว่าลำบาก อย่าไปถามว่าคุณคิดว่าคุณมองเรายังไง ถามตัวเองดีกว่า ว่าเรามองตัวเองเป็นคนอย่างไร และเราอยากให้คนอื่นมองเราเช่นไร ก็ทำแบบนั้น
คนส่วนใหญ่พูดอยู่ตลอดในบางครั้งว่าถ้าไม่ซิกแซกบ้างเลยอยู่ไม่ได้หรอกไม่นะผมเชื่ออย่างเดียวว่าผมต้องซื่อสัตย์
ครับ
ความฝันทั้งชีวิตเลยคืออยากเป็นนายร้อยก็สอบติดได้ตามเป้าแต่ไปตกตาบอดสีหลังจากวันนั้นก็เคว้งเลย ติดการพนันเป็นหนี้ทีหลักพันหลักหมื่นทีนี้หมุนไม่ออกเป็นหนี้หลายล้านนะฮะเคยพาไปแล้วแบบเอาปืนขู่อะ
อาจารย์เป็นคนไม่ชอบเรื่องหมอดูเลยเรามีความรู้สึกว่าหมอดูไม่ make sense คนเราโดยส่วนใหญ่มักจะเลือกสิ่งที่ชอบมากกว่าสิ่งที่ใช่ ช้อปปิ้งแหลกลานเซ็นทรัลชั้นหนึ่งเนี่ยเอาทั้งราวเลยทุกสีเลย อาจารย์เชื่อว่าทุกคนจะต้องมีประสบการณ์แบบอาจารย์บ้างล่ะดิฉันอยากปลดหนี้ วันหนึ่งที่คนล้มเหลวในชีวิตเนี่ยอย่าหวังพึ่งใครเลย ยุคนี้เป็นยุคใหม่แล้วเราไม่สามารถจะใช้หลักฮวงจุ้ยในยุคพันกว่าปีได้แล้ว
มันก็ รู้สึกว่า หรือเราไม่ควรจะอยู่ ไม่มีเราสักคนทุกคนควรสบายเนาะ สิ่งพื้นฐานที่สุดในทางจิตวิทยาก็คือการตระหนักรู้ในคุณค่าของตัวเอง อย่างหนึ่งที่คุณจะเพิ่มคุณค่าของตัวเองได้ก็คือความรู้ วันไหนก็ตามที่คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะมีลมหายใจต่อไป ลองมองให้เห็น ความรักความเสียสละของคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ
สภาพตอนนั้นคือหนักประมาณ60ผมสั้นพูดเลยว่าหัวโปก ส่องกระจกแล้วก็ดูตัวเองว่ามันไม่ใช่นะโน่ค่ะ
คุณส่องกระจกมองตัวเองเห็นหัวเกรียนแล้วคุณยังมองงั้นอีกเหรอ
อยากเป็นนางแบบระดับโลก ใส่บิกินี่คืออุ้ยมี่ก็มีเคล็ดลับในการแบบว่าจัดเก็บระเบียบร่างกายของมี่ที่เรียบร้อยมากๆเมล็ดพืชที่ดีวางไว้บนก้อนหินมันไม่เกิดแน่นอน แล้วก็มโนของเราไป
จริงๆไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยความจริงเป็นสิ่งโหดร้ายค่ะพี่ดู
กูต้าร้านฉันกินแล้วขาวอย่างที่ว่าแม้กระทั่งสารเคมีใส่ไปยังทำให้มันขาวเลย คนในสังคมทั่วๆไปเนี่ยผมใช้คำว่าอ่อนแอทางวิทยาศาสตร์ เรากำลังกลัวบนความเชื่อที่ส่งทอดกลับมาเราไม่ได้กลัวบนหลักวิทยาศาสตร์ คำเท่ๆทางวิทยาศาสตร์ถูกเอามาใช้ในการขายของ ถ้าเป็นคนยุคใหม่นะอย่าพูดประโยคนี้อย่าพูดไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใช้คำว่าไม่เชื่อต้องพิสูจน์
ผมยื่นใบลาออก3 ครั้งครับแม่ไม่ยอม ผมมีต้นทุนคือครอบครัวที่น่ารักมีพื้นดินและผมก็มีความรู้ที่สามารถแปลทรัพย์ขึ้นมาได้ ไม่รู้ว่ามีคนมาพักที่บ้านเราหรือเปล่าแต่ว่ามั่นใจว่าถ้าเราทำด้วยหัวใจจะมีคนเข้ามาหาเราเอง ตั้งสโลแกนไว้ว่าสิ่งเล็กๆจากในไร่ด้วยหัวใจถึงมือคุณครับ ผมไม่ได้ตั้งใจมาเป็นการตลาดผมไม่ได้ตั้งใจให้ทุกคนมารู้จักผม มีคำถามเยอะมากเรียนจบมาทำไมมาเป็นเกษตรกร
ถ้าผมไม่ล้มเองอ่ะ ผมจะไม่ยอม
คุณใจร้อนไหม
ใจร้อนครับป๊าก็ใจร้อนทุกอย่างที่ป๊าทำเนี่ยคือผมมันขัดหูขัดตาไปหมด ด่าป๊าว่า พ่อฆ่าแม่ มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกเสียใจมากจนถึงทุกวันนี้นะครับ ปัญหาที่ได้เล่ามาผมไม่มีสติเลยผมใช้อารมณ์ล้วนๆเลย
ผมได้ยินติดหูมาตลอดคือเพ้อเจ้อใครก็ตามที่พูดเพ้อเจ้อกับผมนี่ผมเลิกคบหมด ครอบครัวแถวๆบ้านผมจะเรียกโคตรยากจนเป็นบ้านที่ไม่มีส้วม เคยดังถึงขนาดบางงานที่ผมไปเนี่ยเก็บบัตร20หรือ40 บาทเนี่ยแต่เก็บคืนนั้นได้เป็นล้านนะครับ มีคนพูดเสมอว่าหนุ่มมันต้องตายเพราะเหล้าเท่านั้น แวบหนึ่งคือผมนั่งมองปืนเขาก็ยิงแม่งอะไรเงี้ยตายไปก็จบ เดินอยู่แถวแถวกุฏิเหมือนหนูติดจั่นนะครับจนมันได้คำตอบว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆที่กูกลัวเนี่ย เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันกลัวเพราะจินตนาการของคนอื่นทั้งนั้นเลยอ่ะ พรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ดังเหมือนเดิมก็ได้ แต่ผมจะหอบความสุข ของผมที่มีทุกอย่างเนี่ยออกไปกับผมจะไม่เหมือนวันนั้นเมื่อ10 ปีที่วงมันจบลงผมไม่ได้หอบอะไรกลับมาเลย